สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเดินทางมาถึงเกาะช้างแล้วครับ เราก็ขับรถมาเรื่อยๆ จุดแรกที่เราแวะถ่ายรูปก็คือตรงนี้นะครับ วิวธรรมชาติสวยงามมากครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปสวยๆงามๆกับจุดชมวิว อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง เราก็มาทานข้าวเที่ยงที่ร้านชาวเลซีฟู้ด ร้านตั้งอยู่แถวท่าเรือบางเบ้า ซึ่งท่าเรือบางเบ้าก็จะเป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือเพื่อไปดำน้ำดูปะการังนะครับ
Wow.
ตอนกลางคืนก็จะมีการโชว์กระบองไฟนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไฮไลท์ของเกาะช้างนะครับ เราไปรับชมความสวยงามของการโชว์กระบองไฟกันเลยนะครับ ตอนเช้าเราก็ตื่นมาฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง ฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลายดีครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ